ธนาคาร CIMB ไทยนะครับออกแคมเปญประจำเดือนกันยายน 2568 กับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus สูงทะลุโลกนะครับกับดอกเบี้ยรวมโบนัสสูงสุดที่ 1.9% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะเป็นแคมเปญตั้งแต่เดือน กันยายนจนถึง 31 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงื่อนไขและคุณสมบัติของผู้ที่เปิดบัญชีแคมเปญบัญชีเงินฝาก Speedy Plus นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึงนะ 1.9% ต่อปี 1. เปิดผ่านแอป CIMB ไทยนะครับสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น 2. ผ่านช่องทางสาขาสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยและลูกค้าชาวต่างชาตินะครับกรณีลูกค้าเปิดบัญชีเงินฝาก Speed D Plus นะครับผ่านแอป CIMB ไทยสาขาเจ้าของบัญชีจะระบุเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ถนนหลังสวนลูกค้าเปิดบัญชีต้องมีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชี ลูกค้าต้องมีอีเมล address และสมัครใช้บริการผ่าน CIMB ไทยนะครับเพื่อ ใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเงินฝาก Speed D Plus นะครับได้สูงสุดคนละ 1 บัญชีเท่านั้นลูกค้าสามารถเปิดบัญชีนะครับเป็นบัญชีเดี่ยวเท่านั้น บัญชีเงินฝาก Speed D Plus นะครับเป็นบัญชีประเภทไม่มีสมุดคู่ฝากโดยธนาคารจะจัดส่ง e-statement ให้กับลูกค้าทุกวันที่ 1 ของเดือนตามอีเมลที่ลูกค้าได้แจ้งเอาไว้นั่นเอง ลูกค้าไม่สามารถขอบัตรเดบิตเพื่อใช้ทำธุรกรรมต่างๆผ่านบัญชีเงินฝาก Speed D Plus ได้ โดยอัตราดอกเบี้ยปกตินะครับสำหรับลูกค้าธรรมดาแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่รวมโบนัสอัตราดอกเบี้ยปกติบวกกับโบนัสอีก 0.3% นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2568 เลยและเงื่อนไขการได้รับอัตราดอกเบี้ยโบนัสก็คือ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารและมียอดเงินฝากคงเหลือมากกว่า 3 ล้านบาทขึ้นไปภายในเดือนที่เปิดบัญชี 2. ลูกค้าบุคคลธรรมดาที่สมัครเป็นสมาชิก CIMB Preferred นะครับและมียอดเงินฝากคงเหลือมากกว่า 3 ล้านบาทขึ้นไปภายในเดือนที่สมัครสมาชิก 3. ธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยฝากสุทธิในทุกสิ้นวันของแต่ละวันด้วยอัตราดอกเบี้ยปกติและจะเริ่มคำนวณอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสในวันที่ 8 ของเดือนถัดไปนะครับเป็นระยะเวลา 4 เดือนและหลังจากนั้นลูกค้าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยปกติตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยธนาคาร นะสามารถที่จะไปดูรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมได้นะ ตัวนี้นะครับเห็นไหมอัตราดอกเบี้ยมันจะมีอัตราดอกเบี้ยปกติกับอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสนั่นเอง ถ้าฝากน้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาทอัตราดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 0.25% นะครับ อัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสนะต่อปีก็คือ 0.25 บวกกับ 0.3 เป็น 0.55% นี่นะครับได้ไปเลย ฝากมากกว่า 100,000 นะครับถึง 3 ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ยปกติ 1.45% นะครับ 1.45 บวกกับโบนัส 0.3 เป็น 1.75% ต่อปีนะครับ มากกว่า 3 ล้านถึง 20 ล้านนะครับได้อัตราดอกเบี้ยปกติ 1.6% นะครับ 1.6 บวกกับ 0.3 นะเป็น 1.9% ต่อปี มากกว่า 20 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยปกติจะอยู่ที่ 0.5 นะครับ ก็จะได้บวกกับโบนัสนะ 0.5 บวกกับ 0.3 ก็เป็น 0.8% นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร CIMB ไทยมาณที่นี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 02 626 7777 นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ